สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
VQ10 สวยครบสูตรภายใน 1 เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีก 1 กล่องทันที โทร 02 290 3999
คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานกับการชมรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับกับคุณพ่อของวงการบันเทิงพ่อรองเค้ามูลคดีนะครับคุณพ่อเมื่อกี้คุยกันถึงเรื่องอาการของแม่ทุมแล้วจริงๆแล้วแม่ทุมทราบไหมว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรตอนนี้เราบอกหมดไหม
ไม่ ไม่
เหรอ
ทุกคนเขาถามว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาเอาเขามาไว้โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ย2-3 อาทิตย์เราบอกแม่เป็นไทรอยด์ที่เนี่ยหมอเก่ง เขาจะได้ทำให้แม่หายขาดสักทีหนึ่งเราจะได้กลับไปอยู่บ้านสบายๆ คือเราไม่บอกความจริงว่าเขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง คือถ้าบอกเขาเนี่ยเขาอาจจะคิดมาก แล้วมันก็จะไม่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเลย ถ้าเขาคิดมากเขา เป็นอะไรไปเรายิ่งหนักกว่าเดิมอีก
ตอนนี้มือไม้กระดิกได้ไหม
ได้แต่ว่าก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มาก
พูดกันง่ายๆก็คืออัมพฤกษ์
คือมันก็ไม่ใช่อัมพฤกษ์นะอาจารย์ก็ยังเดินได้อะไรได้จับเจ็บอะไรได้หมดเลยแต่เวลาที่ออกซิเจนมันออกไปจากตัวเยอะไปเนี่ยจะเบลอหมดละจำอะไรไม่ได้ยายยุ้ยชื่ออะไรก็จำไม่ได้อะไรใคร
ใช่ออกซิเจนมีผลมาก
แต่พออย่างเช้าๆเขาตื่นขึ้นมาออกซิเจนมันเต็มเนี่ยเขาจะจำได้หมดโทรหาพ่อสิไอเด็กบอกจำเบอร์ไม่ได้บอกเบอร์โทรศัพท์เลยนะ
อืม
แต่แปลกไหม คนเดินเข้ามาเนี่ยยุ้ยเดินลงมานี่ใคร เขาคิดอ่ะยุ้ยชื่ออะไร ชื่อจินตนา แล้วปัทมวันล่ะปัทมวัน ผัวลูกเขา
สับกันไปหมด
สับหมดสับไปหมด
อาจจะเป็นไปได้
แล้วรองคือใครรองคือใครละแม่ผัวฉัน
เอาจำได
จำได้อ้ยู่คนเดียว
ภูมิใจนะแหมเล่าเสียงดังเลยนะภูมิใจถ้าจำไม่ได้กระทั่งสามีนี่ยุ่งละนะคนอื่นเดินผ่านมาหาว่าคนอื่นเป็นสามียิ่งแย่ใหญ่นะพ่อไม่ได้เลยทีนี้ยิ่งสักถามนิดนึงพ่อรองกับแม่ทุมเนี่ยรวมทั้งน้องยุ้ยเนี่ยก็มีแฟนคลับเยอะแยะมากเห็นทราบว่าคนนู้นคนนี้ก็แนะนำอยู่ยากระสารพัดไปหมดใช่ไหม
ยุ่งแล้ว ก็มีผู้ที่หวังดีกับเราเนี่ยเยอะมากต้องบอกว่าอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยแต่บางอย่างเนี่ยเราไม่กล้า คือถ้าเอามาลองแล้วเขาเกิดเขาร่างกายเขาไม่รับเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะยุ่งกันใหญ่
อืม อืม
เราก็พยายามเอาอะไรที่มันเป็นไปได้
อืม
อย่าง เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีนะ
เนี่ยได้ข่าวว่าพ่อรองก็เข้าวัดเข้าวา
อย่างท่าน ผมเข้าวัดเข้าวาผมไปประจำอย่างท่านเจ้าคุณวัดทรงธรรมซึ่งเป็นวัดมอญที่พระประแดงท่านก็บอกว่ามีวิธีของคนมอญที่เขาทำเวลาคนที่อาการหนักๆเนี่ยก็เห็นผลมาแล้วให้ทำแบบตุ๊กตาเสียกบาลหาตุ๊กตามาเป็นตัวแทนตุ๊กตาผู้หญิงเป็นตัวแทนแล้วก็ทุบตรงทางสามแพร่งแต่ทีนี้ว่า
อืม
รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะไปคุยกับท่านมันก็ไม่เสียหายอะไร
ไม่เสียหายหรอก
ไม่เสียหาย
อะไรที่คิดว่าทำเราก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพราะว่าพ่อรองกับแม่ทุมก็เคยจัดพิธีครอบครูครอบช่างเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้พ่อรองก็เป็นคนที่มีความรู้มาเยอะพอสมควรตอนนี้ความรู้สึกของพ่อรองสบายใจขึ้นไหมที่แม่ทุมกลับมาบ้าน
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม อ่า อืม ใช่ใช่ ใช่ สบายใจนะ
อืม
สบายใจแต่ต้องบอกว่ามันเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีกเท่าตัวแต่เราก็ยินดีที่จะเหนื่อย เรารู้ว่าเวลาเขาลืมตาขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะคิดก็คือพ่อ พ่ออยู่ไหน
อืม
พ่อเขาลืมตามาคนที่เขานอนเต็มอิ่มเนี่ยกลางวันเขานอนมากเรากลับมาตีหนึ่งถ่ายละครเสร็จกลับมาเราก็จะนอนตีสามกว่าเขาตื่นพ่อ พ่อเราก็ผวาลุกเลยนะ ไม่รู้เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเรียกเราเพราะเขาอยากเห็นหน้าเราหรือเขาเรียกเราหรือเกิดอะไรขึ้นในตัวเขา
อืม อืม
พอมาดูเขาไม่เป็นไรถามแม่มีอะไรคะ เขาบอก ใครเนี่ยฟันหน้า
ให้รู้ว่าอยู
ให้รู้ว่าอยู่
่
แล้วเขาก็หลับก็กล่อมหอมหอมหน้าผากเขาทีนึงแล้วให้เขาหลับแต่เราที่ไม่หลับเพราะเราต
เพราะเราตื่นมาแล้ว
ื่นมาแล้วมันจะหลับยังไงและเช้าก็ต้องไปมันก็อยู่อย่างเงี้ย
เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้พ่อรองสุขภาพไม่มั่นใจเรื่องการขับรถขับลาลูกเขยต้องเอาเพื่อนมาส่งมาขับรถให้เลยใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์คือผมได้เป็นคนดวงดีมาก ลูกทั้งลูกชายลูกสาวเนี่ยทำประกันชีวิตให้
อืม
2 บริษัท ผมไม่เคยเป็นอะไรเลยเดี๋ยวผมเช็คร่างกายใหญ่เมื่อวันที่12เนี่ย
อืม
หมอบอกลองเฮ้ย ต้องกินไข่ไก่แล้วนะถามทำไมครับหมอ คอเลสเตอรอลน้อยไปแล้ว
อ้าว
คุมมากไปไงเบาหวานไม่มีอะไรไม่มีเลยทุกอย่าง perfect หมดเลยมันก็ได้รับการทดแทน
อืม
แต่ที่เจ้าโด่งเนี่ย มันเอาเพื่อนมาขับรถให้ทุกวันเนี่ย ผมบอกเลยว่าเวลาที่ผมเป็นตัวของผมเองคือตอนที่ผมขับรถ
อืม
ผมจะใช้ชีวิตผมคนเดียวไม่มีใครมาเกี่ยวข้อง ผมขับไปบางวันน้ำตาผมไหลมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราไม่เคยคิดร้ายต่อใครทุมก็ไม่เคยคิดร้ายต่อใคร มีแต่ให้การช่วยเหลือทุกคน แต่ทำไมครอบครัวเราถึงเคราะห์ร้ายอย่างนี้ บางทีนั่งไปก็ คิดไปคิดไปน้ำตามันก็ไหล
อืม
ลูกเขารู้ก็เลยหาคนมาขับรถให้
ใช่ไม่อยากให้พ่อคิดแล้วเดี๋ยวแบบกำลังคิดเพลินๆ
อ่าฮะ ใช่
ผ่าไฟดงไฟแดงไปอะไรอย่างนี้
วูบใช่ ผมเคยนะอาจารย์ ผมผ่าจริงนะ
อืม บางครั้งเราก็ท้อใช่ไหมพ่อรอง
ถ้าถามว่าท้อไหม ไม่เคยมีนะอาจารย์
อืม
ผมไม่เคยท้อเลยแม้แต่วันเดียว คือผมพูดกับลูกเสมอว่า ทุกหนทางที่จะทำให้แม่กลับมาเป็นปกติได้ พ่อยินดีจะทำ ถึงแม้พ่อจะต้องขายทุกอย่างในชีวิตที่พ่อมีจนถึงสมบัติชิ้นสุดท้าย พ่อก็จะทำขอให้แม่หนูรอดขอให้แม่หนูมีชีวิตอยู่
แต่พ่อรองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรบางคนเขาอาจจะพูดนะว่าแม่ทุมไม่สบายขนาดนี้คงใช้จ่ายเงินทองกันหมดเนื้อหมดตัวกันทั้งครอบครัวก็เมาส์มอยกันไปพ่อรองก็งานเยอะจังเลยตอนนี้ได้ข่าวละครตั้งกี่เรื่องล่ะ
มัน ละครผม 4-5 เรื่องมันก็เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยผมพอสมควรอย่างยายยุ้ยทำกิจการของเขาเนี่ยกิจการเขาปกติมันก็ไปธรรมดา
อาหารเสริม
อาหารเสริมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนของเขาปรากฏเวลานี้มันขายจนผลิตไม่ทันอ่ะ มัน
ให้ได้ข่าวว่ายอดเดือนเป็นแสนแสนกระปุก
อะไรหมด เป็นแสนน่ะไป จากขายเดือนละ 5,000 6,000 กระปุกอ่ะเวลานี้เป็นแสนแสนเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนี้ที่เราจะ ไม่มีแล้วจะอดตายแล้วไม่มีกินแล้วมันเป็นไปไม่ได้สาเหตุมันมาจากการจะขายบ้าน คือบ้านหลังนี้มาอยู่มา36 ปี มันก็ต้องมีการบูรณะซ่อมแซมซึ่งมันต้องใช้เงินมหาศาลอันนั้นเราทำได้
ขายที่ไปยังดีสักว่า
อะเราก็ยังเราทำได้แต่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านเปิดอาจารย์คนสามารถเข้าออก24 ชั่วโมงประตูบ้านไม่เคยปิดใครหิวอยากมากินมาใครอยากมาบางวันเราเดินเข้ามาแล้วก็เพื่อนยุ้ยไอ้ยุ้ยก็นึกว่าเพื่อนเราไอ้เราก็นึกเพื่อนเจ้าโดมันมั่วไปหมดไม่รู้บางวันคนแปลกหน้ามานั่งอยู่ในบ้านก็มีแล้วยายพริมก็โตขึ้นโตขึ้น
ไม่ดีละ
มาอันตราย แต่บ้านที่ยุ้ยไปซื้อไว้ที่วัชรพลเนี่ยบ้านดีมากอาจารย์สวยอากาศก็ดีถ่ายเทตลอดและอยู่ใกล้สวนสาธารณะเวลาไปอยู่บ้านโน้น
เย็นก็จะได้เข็นแม่ทุมมานั่ง
ยุ้ยสามารถปล่อยน้องพิมพ์วิ่งหน้าบ้านได้เลยนะเพราะยามรปภเขาเยอะมาก ยุ้ยก็เลยอยากจะให้แม่ไปอยู่ตรงนั้นเราก็เลยบอกว่าต้องแฝงต้องขายบ้านนี่แหละมันอยู่ตรงนี้
พอบอกจะขายบ้านก็คือไม่มีจะกิน
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อั นนี้พ่อรองอันนี้จะยิ่งศักดิ์แบบถามกันตรงๆนะพ่อรองอย่าคิดว่าคำถามไม่สุภาพ
อ่าฮะ
ยังไงก็ตามก็ดีใจที่พ่อรองยังสุขภาพดีก็อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องขอให้แม่ทุมไปก่อน ถ้าเกิดวันนี้มีอะไรขึ้นมาแล้วพ่อรองไปก่อนโถใครจะดูแม่ทุมจริงไหมไอ้คำพูดคำนี้
อืม อืม อาจารย์พูดอย่างที่ผมคิดเลย ผมเคยนั่งคิดว่าผมขึ้นไปสวดมนต์แล้วผมก็นั่งมองพระมองพ่อแก่ ผมบอกกับพ่อแก่ว่า ถ้าวันหนึ่งมันเป็นไปได้ ให้ผมไปเถอะ ให้ทุมเขาอยู่ แต่ต้องให้เขาอยู่อย่างแข็งแรงนะอยู่อย่างมีประสิทธิภาพสามารถดูแลลูกหลานได้นะ แล้วเอาชีวิตผมไปเถอะ คือถ้าหากวันหนึ่งวันใดเขาไปก่อนผมเนี่ยผมอยู่ไม่ได้ ผมบอกลูกลูกบอกว่าพ่อทำยังไง บอกลูก พ่อกับแม่อยู่กันมา45 ปี เวลานี้มันเหมือนคนคนเดียวกันแล้วนะลูกนะ พ่อเป็นแค่ร่างกาย แม่คือหัวใจของพ่อ ถ้าวันใดหัวใจมันหยุดเต้นเนี่ย พ่ออยากจะรู้ว่าร่างกายมันจะอยู่ยังไง
แต่พ่อรองก็ต้องคิดนะบางที อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงบางทีเขาก็ว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมหรือมันเป็นเรื่องของพระเจ้าที่กำหนดเรามาให้เรามีวิถีชีวิตเป็นแบบนี้ ถ้าพระท่านยังกำหนดให้พ่อรองต้องอยู่
อืม อืม
อาจจะต้องอยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องพิมพ์
อืมอืม ใช่
น้องยุ้ย
อืม
เราต้องอยู่จนน้องพิมพ์จบปริญญาตรีปริญญาโท มีเหลนไหมหรือยังไง
ใช่ คือต้องบอกเวลานี้บอกอาจารย์ว่า เวลาเนี้ยลูก เริ่มห่วงแม่น้อยแล้ว เพราะแม่อาการเริ่มดีขึ้น แต่ทุกคนเนี่ยมุ่งมาที่ผมหมดเลยว่า
ก็ใช่สิ
คิดอย่างเดียวทุกคนภาวนาเมื่อวานลูกชายไปแก้บนต้มไข่ไปร้อยๆไปบนอะไรที่ไหนไปก็ไม่รู้ ขอให้แม่อย่าเป็นอะไรคือถ้าแม่เป็นอะไรพ่อตายแน่ เราก็บอกเฮ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
พ่อก็ต้องห้ามเป็นอะไรด้วยในช่วงนี้ เพราะว่าใครจะดูแลเราไม่งั้นก็สงสารน้องยุ้ยนะ
<laughs> ใช่ อืมอืมอืม
ไหนจะธุรกิจไหนจะลูกเต้า
อืมอืม อืม
ทุกอย่างเขากำลังสร้างครอบครัวนะพ่อรองนะตอนนี้ยุ้ยเป็นไงบ้างดูแลอะไรแม่บ้างล่ะ
อืม ใช่ ต้องบอกว่าผมมีลูกที่ดีมาก
ครับ
เราไม่ได้ชมลูกนะแต่ต้องบอกเขาดีมากหนึ่งยุ้ยไม่เที่ยว ยุ้ยไม่เที่ยวยุ้ยจะดูแลในบ้านดูแลแม่ ดูแลทุกวันจะโทรหาพ่อพ่อจ๋าอยากทานอะไรเดี๋ยวหนูจะซื้อไปให้พ่อจะกลับกี่โมง แล้วด้วยความดีของเขาก็ทำให้เขาเจอคู่ที่ดี เจ้าโด่งี
สามีด
ไม่เคยเที่ยว ไม่ออกจากบ้าน วันๆก็คือทำกับข้าวให้แม่ยายกินทำให้พ่อตากินทำให้ลูกให้เมีย ลูกชายก็เหมือนกันเขากับเมียเขาเลิกงานกลับบ้านคือลูกผมไม่เที่ยวเลยแม้แต่คนเดียว มันก็ เราก็เบาใจไปแล้วตรงนี้
เราก็ต้องคิดนะบางทีไอ้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณแม่ทุมกลับกลายเป็นแรงที่ทำให้ทุกคนมุ่งมาที่แม่ทุม
ถูกต้อง
แล้วบ้านก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมของความรักและความห่วงใย
ถูกต้องครับ
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายช่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องหลานที่น่ารักนะคุณผู้ชมช่วงนี้ขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างและ VQ10 สวยครบสูตรภายใน1เม็ดครับ
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
VQ10 สวยครบสูตรภายใน 1 เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีก 1 กล่องทันที โทร 02 290 3999